ความคุ้นเคยมันคือความรู้สึกปลอดภัย ผู้ชายผู้หญิงต้องการเหมือนกันนะครับ ส่วนการผจญภัยมันคือ วาไรตี้ มนุษย์ต้องมีทั้งสองอย่างนะ ถ้าแบบผจญภัยทุกวันแบบไปเร่ร่อนเป็นคน homeless มันก็ผจญภัยเกินไปนึกออกไหม เราต้องมีบ้าน ต้องมีอะไรที่เป็นรากเหง้าของเรายึดเหนี่ยว ก็ต้องมีความคุ้นชิน เพราะนั้นเราจะ balance มันยังไงนะ
ซึ่งความรู้สึกเนี้ยนะคะ หลาย ๆ คู่แต่งงานกันไปแล้วมัน มันลืมความรู้สึกนี้จริง ๆ นะ มันลืมไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากิจวัตรประจำวันที่เราต้องทำเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็การดูแลสมาชิกในครอบครัวนะคะต่าง
อือฮึ
ๆ ภาระหน้าที่ต่าง ๆ มันเยอะอะ
อืม
นะ นาน ๆ ที สมมุติถ้าใครมีลูกแล้วก็จะรู้ว่า ภาระเกี่ยวกับลูกเนี่ยนะเยอะมากนะ ตั้งแต่เช้าจดจดก่อนนอนเลยนะคะ
ใช่ ๆ
การที่ได้ผจญภัย ได้ตื่นเต้นนะคะ ได้สนุกเนี่ย
อือฮึ
มันหายไป
อืม
จนทำให้อะไรรู้ไหม จนทำให้ความรักมัน มันไม่ตื่นเต้นน่ะ มันไม่ มัน มันจืดชืด
อืม
นะคะ แล้วทุก ๆ วันมันก็มีแต่เรื่องที่ซ้ำซากจำเจ แล้วมันน่าเบื่อ
อื
อืม
ม
มันน่าเบื่อนะคะ ใครก็ตามที่นะคะ ความรักเริ่มจะแบบ เริ่มจะจาง ๆ แล้ว
อะฮะ
เริ่มจะแบบมองหน้ากันแล้วเริ่มไม่อยากมองแล้ว
ครับ
ต้องเปลี่ยนนะคะกิจกรรมให้มันมีเรื่องของการผจญภัยมั่งนะไปตั้งแคมปิงกันไหมนะคะ
อืม อืม อือฮึ
ไปเที่ยวทะเลกันบ้างไหมนะคะ
อือฮึ
อาจจะฝากลูกไว้กับคุณย่าคุณยาย คุณปู่คุณ ตา ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ สร้างเวลาจัดสรรเวลากิจกรรมให้มันมีความผจญภัยเกิดขึ้นนะ
อืม